สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมวิ่งการกุศลตะโกก รันนิ่ง ห้า เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พญาพิชัยดาบหัก อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมวิ่ง การกุศลตะโกก รันนิ่ง ห้า โดยมีนายสุริชัย วณิชปกรณ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายอนันต์สีแดง ผอ.ททท.สำนักงานแพร่อุตรดิตถ์และนายวิเชียรแสงวิวัฒน์เจริญประธานมูลนิธิอุตรดิตถ์สงเคราะห์นักวิ่งจากอุตรดิตถ์นักวิ่งจากทุกจังหวัดและประชาชนภาครัฐภาคเอกชน ร่วมกิจกรรม กว่า สองร้อยห้าสิบ คน ซึ่งกิจกรรมวิ่งการกุศลตะโกกรันนิ่ง ห้า ได้จัดกิจกรรมวิ่ง สิบ กิโลเมตร หก รอบซึ่งเป็นครั้งแรกในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้จัดวิ่งรูปแบบใหม่ในที่สนามการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ โตโยไทย เอ็กฟอร่า เรซิ่งคาร์ไทยแลนด์ เฟสติวัล ครั้งที่หนึ่ง นักวิ่งจะได้สัมผัสกับความสวยงามแสงสีในเส้นทางการวิ่งสำหรับกิจกรรมดังกล่าวทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ วัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนอุปกรณ์สำหรับพัฒนาเด็กพิเศษที่ไม่สามารถเข้ามารับบริการทางการศึกษาที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริม การท่องเที่ยวเผยแพร่ประเพณีวัฒนธรรมและของดีในจังหวัดอุตรดิตถ์และยังจัดหารายได้ บริหารงานสภาอุตสาหกรรมในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมทั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งตะโกกรันนิ่ง ห้า รวมจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ประสิทธิ์พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน